สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ วัยรุ่นพรีออเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าโดนกันซะหน่อยนะครับ ช่วงนี้ของจีนนะครับ ยาจีนมาแรงมากๆนะครับ แล้วก็ มีแต่ตัวดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยเตรียมมาตบทรัพย์ของเรานะครับ เวลาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ6โมงหน่อยๆนะครับกำลังจะไปทำงานแล้วนะก็แวะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันสักหน่อยนะครับ สำหรับตัวที่จะมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับเป็นงานของค่าย Fang da jing นะครับนั่นก็คือ1:72 Unicorn Gundam นั่นเองนะครับผมสำหรับค่าย Fang da jing เนี่ยก็มีผลงานมาแล้ว2ตัวนะที่เป็นงานสเกลใหญ่ๆนะครับก็คือ1:72ซาคุน่าจะเป็นซาคุเรสนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ตัว1:35โคตรปู่นะครับ RX 78-2นะครับที่ออกมาล่าสุดนี้นั่นเองนะครับผมใครที่ได้ประกอบไปแล้วนะสำหรับ1:35 RX 78นะครับผมก็ น่าจะทึ่งอึ้งกับความใหญ่ความบิ๊กของมันแล้วก็ detail ที่เข้าให้มาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัว RX 78-2นะครับโคตรปู่อลังการนั่นเองนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับที่ Fang da jing จะออกมาตบซับดูดเงินของเพื่อนๆนะครับก็คือ1:72 Unicorn Gundam นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับข้อมูลต่างๆนะครับของงานตัวนี้ นะไปชมภาพโปรโมทกันก่อนครับ ไปครับ เป็นไงบ้างหลังจากชมภาพโปรโมทกันแล้วนะครับโอ้โหงานถือว่า ดีเลยนะสเกล1:72สำหรับ Unicorn Gundam นะครับน่าจะ ประมาณ30เซนนะก็จะเตี้ยลงมาหน่อยเตี้ยกว่างานPerfect Grade ที่เป็นสเกล1:60นะครับข้อมูลของตัวงานตัวนี้นะครับก็คือตัวงานมีสเกล1:72นะครับ Unicorn Gundam นั่นเองนะครับมีราคาเปิดพรีออเดอร์อยู่ที่ประมาณ 1,290 บาท ตีไป 1,300 บาทกลมๆนะครับผมสำหรับล็อตแรกนะครับก็จะมีความพิเศษอยู่นะครับก็คือแถมเกราะพาสใสทั้งตัวเลยเรียกได้ว่าคุ้มไหมคุ้มนะผมว่าคุ้มสุดๆเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นงานพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับเป็นงาน ที่มีสเกล1:72มีความสูงอยู่ที่ประมาณ30เซนนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยก็จะรับประมาณปลายปีนี้นะครับที่วางจำหน่ายก็คือประมาณปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวงานกันสักหน่อยนะครับตัวงานก็คือตัวม้าขาว Unicorn Gundam นี่แหละนะครับความสูงก็จะอยู่ที่30เซนแล้วก็ เอ๊ะทำไมไหล่เขาเป็นสีแบบนี้นะ สีที่เป็นน่าจะเป็น decal หรือสติ๊กเกอร์ของเขานะครับที่เป็นสีคล้ายๆตัว ตัวเฟรมด้านในของมันนะครับ ตัวนี้ก็พิเศษอีกอย่างนึงก็คือสามารถแปลงร่างได้เหมือนกันนะครับ แปลงร่างเป็น Unicorn Mode หรือว่า Destroy Mode ได้ด้วยนะครับสำหรับตัว1:72ตัวนี้นะครับ ตัวหุ่นน่าจะได้ตัวใหญ่สวยๆเลยนะครับ แต่ว่าใครที่ประกอบ1:35นี่น่าจะเจอปัญหาเรื่อง การประกอบที่มันยากเหมือนกันนะครับ ตัวงานของตัวปู่ i28-2 ตัวใหญ่เนี่ย การประกอบของมันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าที่จะเป็นแค่ชิ้นใหญ่ๆมาประกบแค่ตัว high grade ขยายสเกลนะ ชิ้นส่วนมันเยอะเหมือนกันนะครับ ชิ้นส่วนมันเยอะที่ จะมีลักษณะคล้ายๆ Master Grade นะคือ Master Grade เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี detail ที่เยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ high grade ที่มันขยายส่วนนะ ก็ตัวนี้ก็น่าจะพอๆกันก็น่าจะแน่นหนากว่า ปู่ i78 อยู่ หรือไม่แน่นหนากว่าก็ไม่รู้นะครับสเกลมันเล็กย่อลงมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะแน่นหนากว่า แล้วก็ ชิ้นส่วนเนี่ยมันก็น่าจะเยอะกว่านะ ยิ่งเป็นหุ่นที่สามารถแปลงร่างได้ด้วยเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงเท่านะครับ แต่ของปู่ i78 เนี่ยคือแบบโอ้โหประกอบยากนะเขาว่าประกอบยากมากนะครับผมเพราะว่า มันแน่นด้วยความที่มันใหญ่ด้วยเขาก็เลยทำ จุดขยับต่างๆ แล้วเป็นล็อกเป็น step ของมันนะครับทำให้ตัวหุ่นให้มันแน่นมากที่สุดนะเพื่อจะได้รับน้ำหนักของตัวหุ่นได้ด้วยนะครับน้ำหนักอาวุธน้ำหนักโล่น้ำหนัก ตัวหุ่นข้อต่อต่างๆได้นะครับอ่ะมาดูในส่วน part ใสกันบ้างโอ้โห part ใสนี่ทั้งตัวเลย ถ้าใครชอบยูนิคอร์นเนี่ยก็อาจจะจัด นะ มันจะโชว์ Psycho Frame ด้านในได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าจะจัดเป็น part ใสใส่เป็น part ใสนะ part ใสนี่เท่าที่ดูนี่ก็ดูจะไม่ค่อยใสวิ้งสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะใสแบบว่าใสขุ่นๆหน่อยๆนะฮะ ถ้าใครชอบยูนิคอร์นเนี่ยจัด 2 ตัวก็น่าจะโอเคนะ มันเป็นตัวใสตัวหนึ่งแล้วก็ตัว ที่เป็นตัวปกติตัวหนึ่งนะครับ โห แปลงร่างได้นี่ก็เด็ดแล้วนะ มีอาวุธมาครบๆเลยนะครับ ก็เป็นบาซูก้านะครับ โล่นะฮะ beam rifle อะไรแบบนี้นะครับ มาครบเลยนะฮะ จากภาพโปรโมทที่เขาให้มาเนี่ย1:72ยูนิคอร์นตัวนี้เนี่ย detail สวยเหมือนกันนะ detail น่าจะคมดีนะครับ ถ้าเป็นร่างปกติที่ไม่ใช่ part ใสนะครับ ความสูง 30 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มี part ใสให้ด้วยนี่คือโอ้โหเด็ดเหมือนกันนะเด็ดเหมือนกันนะครับผมก็เตรียมเงินเตรียมตังค์กันมาให้ดีนะครับ ใครเป็นแฟนพี่จีนอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้พี่จีนเขาหล่อนะเขาหล่อนะ แต่ละอย่างที่เขาออกมานี่เรียกเงินได้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วงานก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งมีอีกหลายตัวนะที่จะออกอยู่ภายในปีนี้นะครับ ช่วงปลายปีตอนนี้เหมือนจะเป็นช่วงที่เขาปล่อยของเหมือนกันนะครับ เราก็เตรียมเงินเตรียมตังค์กันไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ ก็มาพรีออเดอร์กันนะ เป็นเพื่อนผมตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวขอชั่งใจดูก่อนว่าจะโดนหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะค่อนๆไปทาง 70% แล้ว 70-80% แล้วนะครับ น่าจะโดนเหมือนกันนะครับ โอเค ก็มาอัปเดตกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับงานตัวนี้เป็นงานของค่าย Fang da jing นะครับ เป็นงานที่มีสเกล1:72นะครับ Unicorn gundam นะครับ มีราคาเปิดพรีออเดอร์อยู่ที่ 1,300 บาทนะกลมๆนะครับผมสำหรับล็อตแรกพิเศษนะครับ มีขอบผ้าใสทั้งตัวให้ด้วยนะครับ ก็ไปเลือกประกอบกันเอาเลยนะครับผมเป็นพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับ งานสเกล1:72 มีความสูงอยู่ที่ 30เซนติเมตรนะครับ เตี้ยกว่า Perfect Grade นิดนึงนะครับผม ก็ ตัวหุ่นเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็น Unicorn Mode แล้วก็ Destroy Mode ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยก็จะวางจำหน่ายประมาณต้นปีหน้านะครับผมอ่ะตัวนี้ใครเป็นแฟนม้าขาวหรือ Unicorn Gundam ก็จัดไปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ มาอัปเดตสั้นๆนะครับสำหรับตัวพรีออเดอร์น่าโดนกันวันนี้นะครับ ก็ห่างหายกันไปสนานนะพรีออเดอร์น่าโดนนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกันอย่าลืมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับในช่วงของพรีออเดอร์น่าโดนนะครับก็ไม่ค่อยได้มาอัปเดตนะไหนจะงานประจำเองไปโน่นมานี่ไปเที่ยวไป ทำธุระไปทำงานนะครับแล้วก็มาประกอบกันพา ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็มาอัปเดตนะครับผม อ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีการปล่อยของของพี่จีนกันเยอะมากเหมือนกันนะครับโอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ